พระอานนท์มาพบพระนางเข้าทราบเรื่องโดยตลอดแล้วมีใจกรุณาปรารถนาจะช่วยเหลือ จึงเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ทูลอ้อนวอนเพื่อขอประทานอุปสมบท แก่พระนางโคตมี พระองค์ผู้เจริญ ตอนหนึ่งพระอานนท์ทูล พระนางโคตมี พระน้านางของพระองค์บัดนี้ปลงพระเกศาแล้วนุ่งห่มผ้ากาสายะ มีพระวรกายขมุกขมอมเพราะเสด็จโดยพระบาทมาจากนครกบิลพัส พระวรกายแปดเปื้อนไปด้วยธุลีแต่ก็หาคำนึงถึงความลำบากเรื่องนี้ไม่ มุ่งพระทัยแต่ในเรื่องบรรพชาอุปสมบท พระนางเป็นผู้มีอุปการะมากต่อพระองค์เป็นผู้ประทานขีรธาราแทนพระมารดา ขอพระองค์ได้ทรงอนุเคราะห์พระนางเถิด ขอให้พระนางได้อุปสมบทเป็นภิกษุณีตามพระประสงค์เถิด พระผู้มีพระภาคประทับนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วตรัสว่า อานนท์ เรื่องที่พระนางมีอุปการะมากต่อเรานั้น เราสำนึกอยู่ แต่เธอต้องไม่ลืมว่า เราเป็นธรรมราชาต้องรับผิดชอบในสังฆมณฑล จะเอาเรื่องส่วนตัวมาปะปนกับเรื่องความเจริญความเสื่อมของส่วนรวม ก็ต้องตรองให้ดีก่อน อานนท์ ถ้าเปรียบสังฆมณฑลของเราเป็นนาข้าว การที่ยอมให้สตรีมาบวชในธรรมวินัยนี้ ก็เหมือนปล่อยให้ตัวเพลี้ยตัวแมลงลงในนาข้าวนั้น รังแต่จะทำความพินาศวอดวายให้แก่นาข้าวอย่างไม่ต้องสงสัย อานนท์ เราเคยพูดเสมอมิใช่หรือว่า สตรีที่บุรุษเอาใจเข้าไปข้องนั้น เป็นมลทินอย่างยิ่งของพรหมจรรย์ อานนท์เอ๋ย ถ้าศาสนาของเราจะพึงอยู่ได้ 1,000 ปี แต่หากมีสตรีมาบวชด้วยจะอยู่ได้500 ปีเท่านั้น หรือสมมุติว่าศาสนาของเราจะพึงดำรงอยู่ได้500 ปี เมื่อมีสตรีมาบวชในธรรมวินัยด้วยก็จะทอนลงเหลือเพียงครึ่งเดียว คือ250 ปี อย่าเลยอานนท์ เธออย่าพอใจขวนขวายให้มีภิกษุณีขึ้นในศาสนาเลย จะเป็นเรื่องลำบากในภายหลัง พระอานนท์ผู้อันเมตตากรุณาเตือนอยู่เสมอ กระทำความพยายามต่อ ได้ทูลพระผู้มีพระภาคว่า พระองค์ผู้เจริญถ้าสตรีได้บวชในธรรมวินัยของพระองค์ นางจะสามารถหรือไม่ที่จะบรรลุคุณวิเศษมีโสดาปัตติผลเป็นต้น อาจทีเดียวอานนท์ นางสามารถจะทำให้แจ้งซึ่งคุณวิเศษมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ถ้าอย่างนั้นขอพระองค์โปรดประทานอนุญาตให้พระนางโคตมีบวชเถิดพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ประทับนิ่งอยู่อีกครู่หนึ่งแล้วตรัสว่า อานนท์ ถ้าพระนางโคตมีสามารถรับครุธรรม8ประการได้ ก็เป็นอันว่าพระนางได้บรรพชาอุปสมบทสมปรารถนา ครุธรรม8ประการนั้นมีดังนี้ 1. ภิกษุณีแม้บวชแล้วตั้ง100 ปี ก็ต้องทำการอภิวาทการลุกขึ้นต้อนรับอัญชลีกรรมและสามีจิกรรมแก่ภิกษุแม้ผู้บวชแล้วในวันนั้น 2. ภิกษุณีต้องไม่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุ 3. ภิกษุณีต้องถามวันอุโบสถ และเข้าไปรับโอวาทจากภิกษุทุกกึ่งเดือน 4. ภิกษุณีจำพรรษาแล้วต้องปวารณาคือเปิดโอกาสให้ตักเตือนสั่งสอนจากสำนักทั้งสอง คือทั้งจากภิกษุณีสงฆ์ และจากภิกษุสงฆ์ 5. ภิกษุณีต้องอาบัติหนักเช่นสังฆาทิเศษแล้วต้องประพฤติมานัตตลอด15 วัน ในสงฆ์ทั้งสองฝ่าย คือทั้งในภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์ 6. นางสิกขมานาคือสตรีที่เตรียมจะบวชเป็นภิกษุณีจะต้องประพฤติปฏิบัติศีล6ข้อ คือตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ6ให้ครบบริบูรณ์ตลอดเวลา2 ปีขาดไม่ได้ ถ้าขาดลงจะต้องตั้งต้นใหม่ เมื่อทำได้ครบแล้วต้องอุปสมบทในสงฆ์สองฝ่าย 7. ภิกษุณีต้องไม่ด่าว่าเปรียบเปรยหรือบริภาษภิกษุไม่ว่ากรณีใดๆ 8. ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปห้ามภิกษุณีว่ากล่าวสั่งสอนภิกษุ ให้ภิกษุว่ากล่าวสั่งสอนภิกษุณีได้ฝ่ายเดียว ดูก่อนอานนท์ นี่แลครุธรรมทั้ง8ประการซึ่งภิกษุณีจะต้องเคารพสักการะนับถือ บูชาตลอดชีวิต จะล่วงละเมิดมิได้ พระอานนท์จำครุธรรม8ประการได้แล้วทูลลาพระผู้มีพระภาค ไปเฝ้าพระนางโคตมี เล่าบอกถึงเงื่อนไข8ประการตามพระพุทธดำรัส แล้วกล่าวว่า โคตมี ท่านพอจะรับครุธรรม8ประการนี้ได้อยู่หรือ ถ้าท่านรับอันนี้ และเป็นบรรพชาอุปสมบทของท่าน พระผู้มีพระภาคตรัสมาอย่างนี้ พระนางโคตมีปลื้มพระทัยยิ่งนัก พระนางเป็นเสมือนสุภาพสตรีซึ่งอาบน้ำชำระกายอย่างดีแล้ว นุ่งห่มด้วยผ้าใหม่ มีราคาแพงประพรมน้ำหอมเรียบร้อยแล้ว มีพวงมาลัยซึ่งทำด้วยดอกไม้หอมลงสวมศีรษะ สตรีนั้นหรือจะไม่พอใจฉันใดก็ฉันนั้น พระนางทรงรับครุธรรม8ประการทันที และปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ตลอดชีวิต ทำไมพระพุทธองค์จึงไม่ประสงค์ให้สตรีได้บวชเป็นภิกษุณี เหตุผลแจ่มแจ้งอยู่แล้วในพระดำรัสของพระองค์ น่าจะทรงเกรงความยุ่งเหยิงอันจะพึงเกิดขึ้นในภายหลัง ในครุธรรม8ประการก็มีอยู่ข้อหนึ่งซึ่งบัญญัติว่า ภิกษุณีจะต้องอยู่อาวาสเดียวกับพระสงฆ์ แยกสำนักไปตั้งเป็นอิสระอยู่ต่างหากไม่ได้ แต่คงจะให้แบ่งเขตกันไม่ใช่อยู่ปะปนกัน เรื่องที่ทรงห้ามมิให้ภิกษุณีแยกไปตั้งสำนักต่างหากนั้น เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย คือภิกษุณีคุ้มครองรักษาตัวเองไม่ได้ พวกอันธพาลอาจจะบุ่มบามเข้าไปก่อกวนให้ได้รับความเดือดร้อน คราวนี้มาถึงปัญหาอีกข้อหนึ่งว่า ทีแรกดูเหมือนจะเป็นความประสงค์ของพระพุทธองค์จริงๆที่จะไม่ยอมให้ภิกษุณีมีขึ้นในศาสนา แต่มายอมจำนนต่อเหตุผลของพระอานนท์หรืออย่างไร จึงยอมในภายหลัง เรื่องนี้กล่าวแก้กันว่า พระพุทธองค์จะยอมจำนนต่อเหตุผลของพระอานนท์ก็หาไม่ได้ แต่พระองค์ต้องการให้เป็นเรื่องยากคือให้บวชได้โดยยาก เพื่อภิกษุณีจะได้ถนอมสิ่งที่ตนได้มาโดยยากนั้น และต้องการพิสูจน์ความแน่วแน่เด็ดเดี่ยวของพระนางโคตมีด้วยว่า จะจริงใจแค่ไหน อย่างไรก็ตามเรื่องนี้พระพุทธองค์น่าจะไม่ประสงค์ให้ภิกษุณีมีขึ้นในศาสนาจริงๆ แต่ที่ยอมนั้น ยอมอย่างขัดไม่ได้ และจะเห็นว่าเมื่อยอมโดยขัดไม่ได้แล้วพระองค์ก็ทรงวางระเบียบไว้อย่างถี่ยิบ เพื่อบีบคั้นให้ภิกษุณีหมดไปโดยเร็ว สิกขาบทที่มาในพระปาติโมกข์ของพระสงฆ์มีเพียง150ข้อหรือที่รู้ๆกันว่าพระสงฆ์มีศีล227ข้อ แต่ภิกษุณีมีถึง311ข้อ อาบัติเบาๆของพระแต่เมื่อภิกษุณีทำเข้ากลายเป็นเรื่องหนัก แปลว่าพระพุทธองค์ประสงค์ให้ภิกษุณีหมดไปโดยเร็ว และความประสงค์ของพระองค์ก็สำเร็จผล ปรากฏว่าในสมัยที่พระองค์นิพพานนั้น มิได้มีเรื่องกล่าวถึงภิกษุณีเลย สันนิษฐานกันว่าภิกษุณีอาจหมดแล้วก็ได้ มาโผล่ขึ้นอย่างไรในสมัยพระเจ้าอโศกอีกก็ไม่ทราบ ข้อที่น่าคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือปวัตตินี รูปหนึ่ง บวชภิกษุณีได้หนึ่งรูปต่อ1 ปี และต้องเว้นไป1 ปี จึงจะบวชได้อีกรูปหนึ่งแบบนี้หมดแน่ บางท่านให้เหตุผลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าการที่พระพุทธเจ้าไม่ประสงค์ให้มีภิกษุณีนั้นเพราะต้องการให้สตรีเป็นกองเสบียง การบวชเหมือนการออกรบ กองทัพถ้าไม่มีเสบียงก็ไปไม่ไหว ให้ผู้หญิงอยู่เป็นกองเสบียงบำรุงศาสนจักรซึ่งมีพระเป็นทหารและพระพุทธองค์นั้นเป็นพระธรรมราชา อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ทรงยอมให้บวช ก็เพราะมีพระกรุณาต่อสตรี ไม่ต้องการให้สตรีต้องลำบาก การบวชเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องผจญภัยนานาประการ ผู้บวชอยู่ได้ต้องเป็นคนเข้มแข็งไม่ใช่คนอ่อนแอ สตรีเป็นเพศอ่อนแอ พระพุทธองค์ไม่ต้องการให้ลำบาก เรื่องที่มีสิกขาบทบัญญัติมากสำหรับภิกษุณีนั้น บางท่านให้เหตุผลว่าเพราะภิกษุณีเป็นลูกหญิงของพระพุทธเจ้า ธรรมดา ลูกหญิงพ่อต้องเป็นห่วงมากกว่าลูกชาย และมีข้อห้ามมากกว่าแต่ปล่อยเหมือนลูกชายไม่ได้ ทั้งนี้ก็ด้วยความหวังดีหวังความสุขความเจริญนั่นเอง นอกจากมีเมตตากรุณาหวั่นใจในความทุกข์ยากของผู้อื่นแล้ว พระอานนท์ยังเป็นผู้สุภาพอ่อนโยนอย่างยิ่งอีกด้วย ความสุภาพอ่อนโยนและลักษณะอันน่ารัก มีรูปงามผิวพรรณดีนี่เอง ได้เคยคล้องเอาดวงใจน้อยๆของสตรีผู้หนึ่งให้หลงไหลใฝ่ฝัน โดยที่ท่านมิได้มีเจตนาเลย เรื่องเป็นดังนี้ คราวหนึ่งท่านเดินทางจากที่ไกลมาสู่วัดเชตวัน อากาศซึ่งร้อนอบอ้าวในเวลาเที่ยงวันทำให้ท่านมีเหงื่อโทรมกาย และรู้สึกกระหายน้ำ พอดีเดินมาใกล้บ่อน้ำแห่งหนึ่ง เห็นนางทาสีกำลังตักน้ำ ท่านจึงกล่าวขึ้นว่า น้องหญิง อาตมาเดินทางมาจากที่ไกล รู้สึกกระหายน้ำ ถ้าไม่เป็นการรบกวน อาตมาขอบิณฑบาตน้ำจากท่านดื่มพอแก้กระหายด้วยเถิด นางทาสีได้ยินเสียงอันสุภาพอ่อนโยน จึงเงยหน้าขึ้นดู นางตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง แล้วถอยออกห่างท่านสองสามก้าวพลางกล่าวว่า พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าถวายน้ำแก่ท่านไม่ได้ดอก ท่านไม่ควรดื่มน้ำจากมืออันต่ำช้าของข้าพเจ้า ท่านเป็นวรรณกษัตริย์ ข้าพเจ้าเป็นเพียงนางทาสี อย่าคิดอย่างนั้นเลยน้องหญิง อาตมาไม่มีวรรณะแล้ว อาตมาเป็นสมณะศากยบุตร อาตมามิได้เป็นกษัตริย์ พราหมณ์ ไวยสยะ สูตรหรือจัณฑาลแต่อย่างใดอย่างหนึ่งเลย อาตมาเป็นมนุษย์เหมือนน้องหญิงนี่แหละ ข้าพเจ้าเกรงแต่จะเป็นมลทินแก่พระคุณเจ้า และเป็นบาปแก่ข้าพเจ้าที่ถวายน้ำ การที่ท่านจะรับของจากมือของคนต่างวรรณะ และโดยเฉพาะวรรณะที่ต่ำอย่างข้าพเจ้าด้วยแล้ว ข้าพเจ้าไม่สบายใจเลย ความจริงข้าพเจ้าไม่ได้หวงน้ำดอก นางยังคงยืนกรานอยู่อย่างเดิม ขณะพูดมีเสียงสั่นน้อยๆน้องหญิง มลทินและบาปจะมีแก่ผู้มีเมตตากรุณาไม่ได้ มลทินย่อมมีแก่ผู้ประกอบกรรมชั่ว บาปย่อมมีแก่ผู้ไม่สุจริต การที่อาตมาขอน้ำและน้องหญิงจะให้น้ำนั้นเป็นธรรม ธรรมย่อมปลดเปลื้องบาปและมลทินเหมือนน้ำสะอาดชำระสิ่งสกปรกฉะนั้น น้องหญิง บัญญัติของพราหมณ์เรื่องบาปและมลทินอันเกี่ยวกับวรรณะนั้นเป็นบัญญัติที่ไม่ยุติธรรมเป็นการแบ่งแยกมนุษย์ให้เหินห่างจากมนุษย์ เป็นการเหยียดหยามมนุษย์ด้วยกัน เรื่องนี้อาตมาไม่มีแล้ว อาตมาเป็นสมณะศากยบุตรสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ไม่มีวรรณะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องหญิงต้องการ จะให้น้ำก็จงเทลงในบาตรนี้เถิด นางรู้สึกจับใจในคำพูดของพระอานนท์ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของนางที่ได้ยินคำอันระรื่นหู จากชนซึ่งสมมติเรียกกันว่าชั้นสูง มืออันเรียวงามสั่นน้อยๆของนางค่อยๆประจงเทน้ำในหม้อ ลงในบาตรของท่านอานนท์ ในขณะนั้นนางนั่งคุกเข่า พระอานนท์ยืนโน้มตัวลงรับน้ำจากนาง แล้วดื่มด้วยความกระหาย นางช้อนสายตาขึ้นมองดูพระอานนท์ซึ่งกำลังดื่มน้ำด้วยความรู้สึกปิติซาบซ่าน แล้วยิ้มอย่างเอียงอาย ขอให้มีความสุขเถิดน้องหญิง เสียงอันไพเราะจากพระอานนท์ หน้าของท่านยิ่งแจ่มใสขึ้นเมื่อได้ดื่มน้ำระงับความกระหายแล้ว พระคุณเจ้าดื่มอีกหน่อยเถิด นางพูดพลางเอียงหม้อน้ำในท่าจะถวาย พอแล้วน้องหญิง ขอให้มีความสุขเถิด พระคุณเจ้าทำอย่างไรข้าพเจ้าจึงจะทราบนามของพระคุณเจ้า พอเป็นมงคลแก่โสตและความรู้สึกของข้าพเจ้าบ้าง นางพูดแล้วก้มหน้าด้วยความขวยอาย น้องหญิง ไม่เป็นไรดอก น้องหญิงเคยได้ยินชื่อพระอานนท์อนุชาของพระพุทธเจ้าหรือไม่ เคยได้ยินพระคุณเจ้า เคยเห็นท่านไหม ไม่เคยเลยพระคุณเจ้า เพราะข้าพเจ้าทำงานอยู่เฉพาะในบ้าน และมาตักน้ำที่นี่ไม่มีโอกาสไปที่ใดเลย เวลานี้น้องหญิงกำลังสนทนากับพระอานนท์อยู่แล้ว นางมีอาการตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง แล้วแววแห่งปิติค่อยๆฉายออกมาทางดวงหน้าและแววตา พระคุณเจ้า นางพูดด้วยเสียงสั่นน้อยๆ เป็นมงคลแก่โสตและดวงตาของข้าพเจ้ายิ่งนัก ที่ได้ฟังเสียงของท่าน และได้เห็นท่านผู้มีศีลผู้มีเกียรติศัพท์ระบือไปไกล ข้าพเจ้าเพิ่งได้เห็นและได้สนทนากับท่านโดยไม่รู้มาก่อน นับเป็นบุญอันประเสริฐของข้าพเจ้ายิ่งแล้ว และแล้วพระอานนท์ก็ลานางทาสีเดินมุ่งหน้าสู่วัดเชตวัน อันเป็นที่ประทับของพระศาสดา เมื่อท่านเดินมาได้หน่อยหนึ่ง ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินตามมาข้างหลัง ท่านเหลียวดูปรากฏว่าเป็นนางทาสีที่ถวายน้ำนั่นเองเดินตามมา ท่านเข้าใจว่าบ้านของนางคงจะอยู่ทางเดียวกับที่ท่านเดินมา จึงไม่ได้สงสัยอะไร และเดินมาเรื่อยๆจนจวนจะถึงซุ้มประตูไม่มีทางแยกไปที่อื่นอีก แล้วนอกจากทางเข้าสู่วัด ท่านเหลียวมาเห็นนางทาสีเดินตามมาอย่างกระชั้นชิด ในตาก็จ้องมองดูท่านตลอดเวลา ท่านหยุดอยู่ครู่หนึ่ง พอนางเข้ามาใกล้ ท่านจึงกล่าวว่า น้องหญิงเธอจะไปไหน จะเข้าไปในวัดเชตวันนี่แหละ นางตอบ เธอจะเข้าไปทำไม ไปหาพระคุณเจ้า สนทนากับพระคุณเจ้า อย่าเลยน้องหญิงเธอไม่ควรจะเข้าไป ที่นี่เป็นที่อาศัยอยู่ของพระสงฆ์ เธอไม่มีธุระอะไรอย่าเข้าไปเลย เธอกลับบ้านเสียเถิด ข้าพเจ้าไม่กลับ ข้าพเจ้ารักท่าน ข้าพเจ้าไม่เคยพบใครดีเท่าพระคุณเจ้าเลย น้องหญิง พระศาสดาตรัสว่า ปกติของคนเราอาจจะรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกัน และต้องอยู่ร่วมกันนานๆ ต้องมีโยนิโสมนสิการและต้องมีปัญญาจึงจะรู้ว่าคนนั้นคนนี้มีปกติอย่างไร คือดีหรือไม่ดี ที่น้องหญิงพบเราเพียงครู่เดียวจะตัดสินได้อย่างไรว่าอาตมาเป็นคนดี อาตมาอาจจะเอาชื่อท่านอานนท์มาหลอกเธอก็ได้ อย่าเข้ามาเลยกลับเสียเถิด พระคุณเจ้าจะเป็นใครก็ช่างเถิด นางคงพร่ำต่อไป มือหนึ่งถือหม้อน้ำซึ่งบัดนี้นางได้เทน้ำออกหมดแล้ว ข้าพเจ้ารักท่านซึ่งข้าพเจ้าสนทนาอยู่ด้วยเวลานี้ น้องหญิง ความรักเป็นเรื่องร้ายมิใช่เป็นเรื่องดี พระศาสดาตรัสว่าความรักเป็นเหตุให้เกิดทุกโศกและทรมานใจ เธอชอบความทุกข์หรือ ข้าพเจ้าไม่ชอบความทุกข์เลยพระคุณเจ้า และความทุกข์นั้นใครๆก็ไม่ชอบ แต่ข้าพเจ้าชอบมีความรัก โดยเฉพาะรักพระคุณเจ้า จะเป็นไปได้อย่างไรน้องหญิง ในเมื่อทำเหตุก็ต้องได้รับผล การที่จะให้มีรักแล้วมิให้มีทุกข์ติดตามมานั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลย แต่ข้าพเจ้ามีความสุข เมื่อได้เห็นพระคุณเจ้าได้สนทนากับพระคุณเจ้า ผู้เป็นที่รักอย่างยิ่งของข้าพเจ้า รักอย่างสุดหัวใจเลยทีเดียว ถ้าไม่ได้เห็นอาตมา ไม่ได้สนทนากับอาตมา น้องหญิงจะมีความทุกข์ไหม แน่นอนทีเดียว ข้าพเจ้าจะต้องมีความทุกข์อย่างมาก นั่นแปลว่าความรักเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วใช่ไหม ไม่ใช่พระคุณเจ้า นั่นเป็นเพราะการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักต่างหากเล่า ไม่ใช่เพราะความรัก ถ้าไม่มีความรัก การพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักจะมีได้หรือไม่ มีไม่ได้เลยพระคุณเจ้า นี่แปลว่าน้องหญิงยอมรับแล้วใช่ไหม ว่าความรักเป็นสาเหตุชั้นที่หนึ่งที่จะให้เกิดความทุกข์ พระอานนท์พูดจบแล้วยิ้มน้อยๆด้วยรู้สึกว่ามีชัย แต่ใครเล่าจะเอาชนะความปรารถนาของหญิงได้ง่ายๆลงจะเอาอะไรก็จะเอาให้ได้ เพราะธรรมชาติของเธอมักจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ถ้าผู้หญิงคนใดใช้เหตุผลในการตัดสินปัญหาชีวิต หรือในการดำเนินชีวิต หญิงคนนั้นจะเป็นสตรีที่ดีที่สุด และน่ารักที่สุด เหตุผลที่กล่าวนี้ไม่ใช่มากมายอะไรเลยเพียงไม่ถึงกึ่งเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ แม้นางจะมองเห็นเหตุผลของพระอานนท์ว่าคมคายอยู่ แต่นางก็หายอมไม่ นางกล่าวต่อไปว่า